ต่างชาติเข้าไทยสร้างรายได้กว่า 1.93 แสนล้านใน 9 เดือน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่านับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 3 กันยายน 2565 พบว่าประเทศไทยค่ะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติสะสมจำนวน 4,510,171 คน รายได้จากการท่องเที่ยวสะสมประมาณ 1.93 แสนล้านบาท โดยนักท่องเที่ยวสูงสุด 5 อันดับแรกได้แก่ มาเลเซีย อินเดีย สิงคโปร์ เวียดนาม และสหราชอาณาจักรตามลำดับ นอกจากนี้ค่ะยังมีการประเมินว่าการท่องเที่ยวไทยยังคงอยู่ในระดับใกล้เคียงกับที่คาดการณ์โดยมีปัจจัยบวกจากการผ่อนคลายมาตรการการเข้าประเทศทั้งของไทยและตลาดสำคัญทำให้ผู้ประกอบการมีความเชื่อมั่นถึงสัญญาณการฟื้นตัวในช่วงปลายปี อย่างไรก็ตามค่ะยังคงมีปัจจัยลบจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนและการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกจากราคาเชื้อเพลิงและภาวะเงินเฟ้อในหลายภูมิภาคทำให้ต้นทุนค่าเดินทางท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในขณะที่ความสามารถในการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวนั้นลดลงค่ะดังนั้นค่ะต้องติดตามสถานการณ์ราคาต้นทุนเชื้อเพลิงและอัตราเงินเฟ้อที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนรวมถึงการตัดสินใจของสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐหรือ USTR ที่อาจจะทำให้เกิดความตึงเครียดทางเศรษฐกิจระหว่างจีนสหรัฐที่ยังคงส่งผลต่อค่าครองชีพของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ นอกจากนี้ค่ะมาตรการระงับวีซ่านักท่องเที่ยวชาวรัสเซียของยุโรปอาจทำให้นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเลือกเดินทางมาไทยมากขึ้นอีกด้วยค่ะ